ลูกสุดท้าย เดี๋ยวปล่อยให้
ลูกสุดท้ายมาต่อ ตัดได้เลย
แจ็คเก็ตผ้าร่มเด็กปะ
ใช่
มาแบรนด์บึ้มอ่ะ ลูกค้า
ญี่ปุ่นลุ้นแบรนด์มันมากนะคะ งานเด็กญี่ปุ่น
ราคาเต็ม 6,900 นะลูกค้าลูกนี้ 90 กิโล งานเด็กนะคะ น่าจะเป็นกีฬาเด็ก แจ็คเก็ตเด็ก ตัดให้หน่อยจ้า
ตัดเลยตัดเลย ของเด็กงานญี่ปุ่น 90 กิโลเป็นงานแจ็คเก็ต เดี๋ยวดูงานกันลูกค้า พวกของเด็กอ่ะลุ้นลิขสิทธิ์ได้ด้วยลุ้นแบรนด์ได้ด้วยนะ มันจะออกแบบหลายแบบหลายแนว
ของเด็กถ้าเป็นญี่ปุ่นคือแบรนด์บึ้ม
ใช่ เยอะมากลุ้นได้เยอะกว่างานผู้ใหญ่หนูว่า ออกเพียบเลย
นี่มา
อ่ะมาขออนุญาต อันนี้มันเหมือนเป็นงานกีฬาเด็กไหมหรือว่ายังไง
ชื่อรายการคืออะไรนะ
เดี๋ยวขอ อ๋อ
เสื้อกางเกงผ้าร่มเด็ก
ขาปนทั้งเสื้อ
งานญี่ปุ่นนี่แบบนี้
ทั้งกางเกงนะคะ ลูกค้าขาเป็นของญี่ปุ่น
ราคาเต็ม 6,900 ถูกมากนะ 6,900 คือถูก ถ้าเป็นงานกีฬาเด็ก
เนี่ย งานกางเกงก็มีออกทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะคะ ในลูกนี้ลูกค้าขา 90 กิโลงานป้ายโกด
อาดิดาสจ้ะ
อาดิดาสมาค่ะ ไปลุ้นได้ลูกค้างานแบรนด์ออกเยอะมาก ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่มีแบรนด์ให้ลุ้นนะ งานญี่ปุ่นเปิดไปยังไงแม่ต้องได้อยู่แล้ว พวกงานแบรนด์
อุ้ย สวยลูกค้า
เนี่ย งานแบรนด์งานแฟชั่น เอ้าจะพูดไปอ่ะ ลูกนี้ก็สะอาดนะ งานสะอาดนะ ลูกค้า
มีทั้งแจ็คเก็ต
ปกติแบบ
กางเกง รวมกัน
ใช่อุ้ยนี่สไตล์แบบคาโก้ คาโก้เด็กมีออกนะคะ ใครที่แบบว่าอยากได้งานเด็กไปขายลูกค้าขา อยากได้ทั้งเสื้อทั้งเกงลูกดีได้เลยนะราคาปกติ
เด็ก
6,900 นะ ลูกค้า
อาดิดาส
อาดิดาสมาค่ะ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่สะใจแน่นอน แบรนด์มีออกแน่นอน ลูกค้าเอาไปลุ้นกันได้ คือเปิดไปต้องแงะดูแบรนด์ให้
เหลือลูกเดียวใช่ไหม
ใช่ เหลือลูกนี้ลูกเดียวเลย
อันนี้ Uniqlo ค่ะลูกค้า
Uniqlo ค่ะ นี่อันนี้ต่อ Uniqlo เหมือนกันนะคะทรง cargo ด้วย
พูม่าครับ
พูม่า Uniqlo Uniqlo cargo ลูกค้างานแบบว่าบุซับในตะข่ายอะไรแบบนี้ก็มีติดปนไป
อ่ะ
นะ
6,900 ไม่ขายลูกค้า วันนี้ให้ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เบบี้ดอ
Baby doll ส่วนใหญ่ผ้าบางด้วยนะ นี่
6,900 ใช่ปะ
Uniqlo ใช่ค่ะ
6,900 วันนี้เอา 5,500 ส่งฟรี
แรงมากนะคะ 6,900 ไม่ขาย ปล่อยในราคา 5,500 บาทจัดส่งให้ฟรีไปด้วยลูกค้าขา
ได้ลูกใหญ่เลยจ้า90 กิโล
ลูกใหญ่ 90 กิโลและแบรนด์เยอะมากเป็นงานญี่ปุ่นด้วยย้ำแล้วนะคะย้ำเลย
โค้ดนะ
งานญี่ปุ่นไปโกนแล้วงานสะอาดออกทรงคาโก้เด็กหลายตัวแล้วนะแม่ที่เปิดดูมาคาโก้เด็กออกหลายตัวแล้วงานทั้งกางเกงทั้งเสื้อทั้งแจ็คเก็ตอะไรพวกนี้ลูกค้าต้องไปลุ้นนะแบบไหนออกมากออกน้อยมากกว่ากันแต่โดยรวมแม่ได้แบรนด์แน่นอนไม่ผิดหวังอันนี้ของ GU มาอีกเนี่ยซับในตะข่ายอันนี้มอนโจโจค่ะมอนโจโจของเด็กน่ารักมากบุแบบตะข่ายด้านในนะคะลูกรีวิวก็จัดส่งให้ฟรีแล้วลดราคาให้ด้วยใครจะรับลูกนี้
GU 5,500 ส่งฟรีจ้ะ
ใช่ ลดเหลือ 5,500 ส่งฟรีให้จาก 6,900 นะคะขอรหัสหน่อย
ชอช้าง50
ชอช้าง50มาได้เลยลูกค้าขา
ชอช้าง50 ค่ะ
ใช่ชอช้าง50มาเลยลดแบบว่าโอ้โห
แล้วเป็นลูกใหญ่ 90 กิโลนะ ลูกค้าค่าส่งแพงด้วยลูกค้าไม่ต้องไปจ่ายค่าส่งนะ หนูออกให้นะคะ
ใช่ ออกให้หมดเลย
จ่าย 5,500 จบเลย
เนี่ยสวยมากเลยงานแบบว่าใหม่มากเท่ๆนะคะงานใหม่เท่ๆมีทั้งเด็กหญิงเด็กชายนะลูกค้าแต่ว่าลูกเนี้ยหนูบอกเลยว่า
ส่วนใหญ่ผู้ชาย
ใช่ส่วนใหญ่ผู้ชายแล้วก็ทรงคาโก้ออกเยอะเนี่ยติดเด็กผู้หญิงแบบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อาดิดาสจ้า
นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบเด็กผู้หญิงแต่ที่หลักๆออกก็คือจะเป็นงานเด็กผู้ชายซะมากกว่านะคะมีลูกค้าแบบตามหาแบบพวกงานเด็กผู้ชายล้วนด้วยนะ ต้องเล่นตัวนี้แหละมันจะได้เยอะมันไม่ได้ล้วนแต่มันได้เยอะลูกค้าเนี่ยทรงสวยมากงานแบบว่าแฟชั่นอะ สวยๆเลยลูกค้า 5,500 บาทนะ บอกแล้วนะลูกเนี้ยคาโก้ออกเยอะ มิซูโน่
90 กิโลนะ ลูกค้าให้ 5,500 นะคะ ส่งฟรี
ใช่
รหัส GF ชอช้าง 50 ใช่ปะชอช้าง 50
Adidas Adidas มา ใช่ชอช้าง50อ่ะอันนี้ก็ Adidas อีกแล้ว Adidas เยอะ
อาดิดาสค่ะ
โอ้โห Adidas ออกเยอะมากแม่นะเอาจริงตัวเนี้ยลูกค้ามันไม่ได้แบบว่าติดหนาทางกระสอบนะแจ็คเก็ตผ้าบางก็มีออกไปนะคะ
ไม่เหมือนคู่กับกางเกงตัวเสื้อเมื่อกี้เลยอาดิดาส
นี่ อันนี้ของ Uniqlo ค่ะ มันมีค้าแบบหนาบางนะลูกค้าลูกเนี้ยมันเป็นงานค้าหนาบางมันจะไม่ได้เป็นงานหนาทางกระสอบเหมือนอย่างตัวเนี้ย
มาเลยเนาะ
เอาจริงคือเด็กใกล้เปิดเทอมแล้วแม่ใส่แบบคุมแบบว่านั่งมอไซค์ไปโรงเรียนอะไรแบบเนี้ยตัวเนี้ยขายได้เลยนะเด็กจะเปิดเทอมแล้วเอาไปขายได้ลงตลาดได้เลยงานน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย เห็นปะเด็กเล็กเด็กโตก็คือค้ากันไปแต่ว่าส่วนใหญ่มาจากเด็กโตค่อนข้างเยอะ
เด็กโตเยอะ
ใช่เด็กโตเยอะเลยนะแม่ เนี่ยสวยอ่ะ
ขออนุญาตนะครับ
งานผ้าร่ม
อาดิดาสจ้า
โชว์เลยโชว์เลยแชมป์ปะ แชมเปี้ยน Adidas ออกหลายตัว Uniqlo Adidas GU Champion นะคะ ลูกค้าค่ะอ่ะ Uniqlo มาอีกแล้ว กางเกง Uniqlo ออกเยอะมาก แล้วทรง cargo ออกฉ่ำที่หนูเจออะหัวกระสอบคือ cargo แล้วก็มีแอบมีติดแบบพวกกัน UV ไปด้วยนะ ที่เป็นแบบผ้าอย่างเงี้ยของ Uniqlo อ่ะเนี่ย Uniqlo อีกแล้วค่ะ เยอะมาก
ลูกค้าเชิ้ตยีนไม่ได้เปิดนะวันนี้เพราะว่า น่าจะรอบบ่ายได้ไหม ยังไม่ได้เบิกมาเลยอยู่อีกโกดังหนึ่ง
จะหมดเลย
อุ้ยฟิลล่าตัวนี้น่ารักมาก สีม่วงชมพู
สีหวานหวานอุ้ยสวยอะ
ฟิลล่า
Fila แล้วก็ตามด้วยนี้ โอ้โห big logo สกรีนแขนมาแบบนี้ Umbro ค่ะ เนี่ย แบรนด์แบบ big logo
แบบ UV กัน UV นะลูกค้า
ใช่ กัน UV มีหลายตัวแล้วนะ ที่เห็นติดออกไปของ Uniqlo ด้วยลูกค้า
อัมโบเหมือนกันจ้ะ
Umbro ต่อ ลูกค้าต้องบอกว่าอาจจะมีหลงพวกแบบว่างานเซ็ตไปด้วยนะ
Uniqlo
พวกงานออกเสื้อกางเกงอ่ะลูกค้าต้องไปคัดนะ บางทีมันอาจจะมีแบบว่าความเป็นเซตออกไปด้วยในกระสอบลูกค้า
เนี่ยลูกค้า 5,500 ลูกค้าไปคัดแค่แบรนด์
โอ้โห
หลุดทุนแล้ว
ใช่ คุ้มมาก ลูกใหญ่แบรนด์ออกฉ่ำนะคะ 90 กิโลลูกใหญ่แบรนด์ออกฉ่ำเลยแม่ เอาไปเลยตัวนี้งานเด็กคุ้มมาก
นี่แบรนด์เยอะนะ
จริงๆ พวกงานเด็กอะเป็นอะไรที่ขายทำราคาได้ค่อนข้างมากกว่างานผู้ใหญ่ด้วยนะหนูว่า เพราะว่าเจอแต่ละทีคืองานทำราคาแบบแรงอะเสื้อผ้าเด็ก
แบรนด์เด็กขายแพง
ใช่ตัวนิดเดียวนะ ผ้าแบบใช้น้อยมาก <laughs> แต่ทำไมแพง งานเด็กเป็นอะไรที่แบบทำราคาได้เยอะมากแม่ นี่ตัวนี้ขายาวสีชมพูของ Uniqlo อีกแล้วค่ะ ออกเยอะมาก Uniqlo คือหยิบตัวไหนก็เจอ Uniqlo แบบฉ่ำนะคะ มีแบบว่าแจ็คเก็ตเขาก็จะมีตั้งแต่แบบมี hood ไม่มี hood ค่ะปนกันไปนะ ขออนุญาตโกยๆน้องหน่อย
Uniqlo จ้า
เนี่ย ทรงสวยๆเลย เนี่ยเด็กโตหน่อยลูกค้า จริงๆมันได้ตั้งแต่แบบ จนถึงแบบ10กว่าขวบอะ
ลูกค้าส่วนใหญ่มันเป็นผ้าร่มนะ มีทั้งเสื้อทั้งกางเกง
ใช่ เป็นงานที่แบบว่าขายทำราคาได้แน่นอน สวัสดีค่ะ พี่ช่างเอม สวัสดีค่ะ นี่อันนี้น่ารักมากสวยสวยของไนกี้ค่ะ ไนกี้มา แบรนด์ฉ่ำจริง มีมาอีกค่ะของฟามิเลียค่ะ
โอ้ยสวยมากตัวนี้
เนี่ยฟามิเลียก็ทำราคาได้เยอะนะลูกค้า พวกฟามิเลียมิกกี้เฮาส์มอนโจโจอะไรพวกเนี้ย งานแบรนด์เด็ก สวย อันนี้อะไรเอ่ย อุ้ยมีความแบบว่าเป็นงานแบบแฟชั่นเด็กน่ารักมาก อะไรนะ
กบ เคโลโล
อันนี้น่าจะแบรนด์ไหมอ่ะ เนี่ย GU เห็นไหมทรงคือรู้เลย GU Uniqlo นะคะ จำนวนเยอะมากแม่จะโอ๊ย
พูม่า
<laughs> ทุ่มใส่หัวน้องพูม่ามาค่ะ จำนวนเยอะมากนะอันนี้ของ วิอันนี้สวยอะ่ะมีติดแบบว่าเป็นคาโก้ขาสั้นเด็กเก๋อะ่ะเท่มากเลยนะคะ
อ่ะคร่าวๆประมาณนี้นะลูกค้า
ใช่
อันนี้อีโค
ใครจะรับลูกนี้นะลูกค้าตามมาย้อนหลังก็ได้นะรีวิว
ทักหลังบ้านได้เลย
ชอช้าง50นะหนูลดราคาให้แบบคุ้มมากมีลูกนี้ลูกเดียวนะ 5,500 บาทเท่านั้นลูกค้าค่ะส่งให้ฟรีด้วยนะรีวิวคุ้มมากๆใครอยากได้ก็ทักหาหลังบ้านได้เลยเนี่ยหนูโชว์ไปแค่ครึ่งลูกนะ โชว์ไปแค่ครึ่งลูกเอง
สวัสดีครับสาวๆพี่ช่างเอ็มค่ะสวัสดีนะคะ
<laughs> นี่ ขออนุญาตนะโชว์กางเกง
กำลังจะไปแล้วนะพี่
เพิ่งมาใช่ไหมกำลังจะไปแล้ว ปล่อยไปหลายงานแล้วลูกค้าส่วนใหญ่วันนี้มาปล่อยแบบว่าปล่อยโปรให้ลูกเดียวอะไรแบบนี้ เนี่ยทรงสวยๆเลยเด็กผู้ชายเยอะนะคะเล่นได้ ใครจะรับตามมาย้อนหลังนะยังว่างอยู่ลูกค้าเดี๋ยวให้น้องขึ้นหัวไลฟ์ไว้ให้นะว่างานยังว่าง เนี่ยงานแบรนด์ออกเยอะมากอันนี้มิซูโน่ สวยสวยมาก Adidas Champion สวยๆทั้งนั้นนะคะตามมาย้อนหลังได้นะคะลูกค้าค่ะใครอยากได้นะรายการตัวไหนว่างบ้างเดี๋ยวให้น้องอัปเดตไว้ให้บนหัวคลิปนะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวรอบเช้าเท่านี้ก่อนเนาะมีแค่นี้ใช่ไหมบอสอ่ะโอเคบ่ายๆมาไหมครับ
มาค่ะเดี๋ยวเจอกันบ่ายๆอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวเจอกันค่ะลูกค้าบ่ายๆนะอันนี้ฟิล่าอ่ะโอเคเดี๋ยวรอบเช้าหนูขออนุญาตนะไปกับปิดกับงานโปรฉ่ำๆเท่านี้ก่อนนะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวรอบบ่ายเจอกันอีกทีนะคะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ